ข้อที่3นะครับถ้าระยะในแผนที่ยาว 4.2 เซนติเมตรและใช้มาตราส่วนนี่แบบนี้นะ แล้วระยะทางจริงยาวกี่เซนติเมตรนักเรียนต้องรู้ความหมายตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับมาดูตรงนี้ เหมือนที่ครูได้อธิบายนะครับ1ช่องตรงนี้นะครับมันคืออะไรมันคือ1เซนติเมตรใช่ไหม อันนี้เท่ากับเท่าไหร่1ช่องตรงนี้ก็คือ5อะไร5กิโลเมตรนะครับถ้าจะเขียนในรูปของ เศษส่วนนะครับก็คือ1เซนติเมตรใช่ไหมส่วนด้วยอะไร5กิโลเมตร โอเค ตรงนี้นักเรียนต้องตีความออกมาให้ได้ก่อนนะครับเรามาดูนะครับถ้าระยะในแผนที่ยาว 4.2 เซนติเมตรนะครับและระยะทางจริงจะยาวกี่เซนติเมตรนะครับ เราก็เขียนสัดส่วนนะครับระยะแผนที่ต่อระยะจริงนะครับ ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะ1เซนติเมตรนะครับ1เซนติเมตรนะต่ออะไร5กิโลเมตร โอเค นะครับเขาบอกว่าระยะในแผนที่เท่ากับ 4.2 เซนติเมตรนะครับ 4.2 เซนติเมตร ตัวนี้เราก็เขียน 4.2 ลงไป ส่วนด้วย ระยะจริง คูณไขว้นะครับเราจะได้ 4.2 นะครับคูณกับอะไร คูณกับ 5 เท่ากับระยะจริง 4.2 คูณกับ 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ได้เท่ากับ 21 ใช่ไหม ฉะนั้นนะครับ ระยะ จริง ได้เท่ากับเท่าไหร่ 21 นะครับระยะจริงหน่วยเป็นอะไรนักเรียนหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ โอเคตรงนี้คือคำตอบ ถัดมานะครับข้อที่ 4 ถ้าระยะทางจริงยาว 78 กิโลเมตรนะครับใช้มาตราส่วนแบบนี้นะครับระยะในแผนที่จะยาวกี่เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็คืออะไร1เซนติเมตรใช่ไหม ระยะทางจริงเท่ากับเท่าไหร่10ใช่ป่ะ10อะไร10กิโลเมตร ถ้าเราเขียนเราก็จะเขียนได้เท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้นะ เวลาเรามาเขียนเราก็จะเขียนเป็น1เซนติเมตรต่อเท่าไหร่10กิโลเมตร โอเค นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ข้างบนคือระยะแผนที่นะครับ ข้างล่างคือระยะจริง เท่ากับเท่าไหร่1ต่ออะไร1ต่อ10ใช่ไหม โจทย์กำหนดระยะทางอะไรมาให้ระยะทางจริงมาให้ก็คือ78กิโลเมตรนะครับ ระยะแผนที่ส่วนระยะจริงคือ78นะเท่ากับ1ส่วน10เอา78ขึ้นไปคูณนะครับจะได้ระยะแผนที่ออกมา ระยะแผนที่เท่ากับ 7.8 นะครับหน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับ